สัมติตาปาตา ปรชา ชาติกา เตเส ตุธัมมัง อนุกัม มังปะทัง
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ จิตโสมนุสสปฏิราโภสาธุโขปปชาสัพพจังธัมโม โสตโพ ติ สุภพัสดุพระพุทธศาสนายุการจำเริญแต่เสด็จดับขันธปรินิพพาน แห่งองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นบัดนี้ ล่วงแล้วได้ 2,568 พรรษาปัจจุบันสมัย วันนี้ตรงกับวันที่ 11 เดือนมีนาคม วันอังคารเป็นปัจจุบันวารทางจันทรคติวันนี้ตรงกับวันขึ้น 13 ค่ำเดือน 4 อาเราพุทธศาสนิกชนพุทธบริษัททั้งหลายจะพึงกำหนดจดจำไว้ แห่งการร่วมไปขององค์พระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าก็มีในวโรกาสวันนี้ อีกต่อปรางเมื่อหน้าต่อแต่นี้ไปก็ขอเชิญชวนมโนสาธุชน พุทธบริษัททั้งหลายภายใน มีคณะเจ้าภาพก็คือคุณพ่อถาวรคุณแม่รัตดาโพสองชั้น นายเหรียญทองนางสุภาพรอาเดชนายบุญเติม นางวริษาการเพียร นายประภาสโพภูงา นางจันเพ็ญโพสองชั้นพร้อมญาติพี่น้องได้ตั้งกองการกุศลทำการ บรรพชาอุปสมบท เจ้าหน้ากำพลอาเดช เจ้านาคนันทวุฒิการเพียร เจ้านาคพิญโยโพภูมา เพื่อเป็นบุญเป็นกุศลเพื่อเป็นทักขิณานุปทาน ตลอดถึงเป็นปัตตานุโมทนามัยแด่ท่านทานบดีเศรษฐีผู้ใจบุญทั้งหลาย ที่มาร่วมกัน เพื่อประกอบกิจในการบรรพชาอุปสมบทในครั้งนี้ทุกท่าน เพื่อความสุขความเจริญสัพพทานังธรรมทานังทินาติ การให้ธรรมะเป็นทานจึงเป็นการให้ สิ่งชนะทั้งปวงเพื่อเป็นบุญเป็นกุศลแก่ตัวท่านและตัวเจ้าหน้า ซึ่งถือว่าเป็นส่วนรวมของการทำบุญทำกุศลในวันนี้ จึงได้นำธรรมะขององค์สมเด็จพระชินวร สัมมาสัมพุทธเจ้ามาชี้แจงแสดงเพื่อเป็นการเพิ่มพูนปัญญาบารมีแก่ท่านฐานะบริเศรษฐีผู้ใจบุญมาร่วม สนับสนุนบุญกุศลในวันนี้โดยทั่วกันทุกท่านทุกคนทุกประการเถิด เอามือลงสบาย การบวชหรือการงดการเว้นก็เรียกว่าการเว้น มนุษย์เราท่านทั้งหลายคนเสมอ การฟังเทศน์ก็ดี ก็มีอยู่สามตั้ง ตั้งแรกก็คือตั้งใจมา แล้วก็มาตั้งใจฟัง ตั้งใจฟังแล้วก็ตั้งใจจำ ตั้งใจจำแล้วก็ตั้งใจเฮ็ด นี่สามตั้ง เพราะฉะนั้นถ้าเขามีสามตั้งเขาก็จะเข้าถึงหยังเข้าถึงพระรัตนตรัย โดยเฉพาะเจ้าหน้าคนนี้ต้องเข้าถึงพระรัตนตรัย พระรัตนตรัยเป็นเรื่องสำคัญ สำคัญที่ว่าพระรัตนตรัยเป็นพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าหนึ่ง เป็นพระธรรมคำสอนที่เพิ่นประพฤติปฏิบัติแล้ว ปฏิบัติแล้วเพิ่นเกิดดวงตาเห็นธรรมรู้ธรรมมากมายแล้ว นำธรรมที่พระพุทธเจ้าสำเร็จ มาอธิบาย เพื่อให้เราท่านทั้งหลายได้เข้าใจ เข้าใจแล้วก็ประพฤติปฏิบัตินำ เมื่อปฏิบัติแล้วก็เห็นเพิ่นก็เลยบอกว่าปัจจตังเวทิตโพวิญญูหิ พึงรู้ได้เฉพาะตน การพระรัตนตรัยนี้เป็นหลักการสำคัญ ในทางพุทธศาสนา เฮาท่านทั้งหลายที่เกิดมาเป็นมนุษย์เพราะพระพุทธศาสนาถือว่าเป็นบุญญาลาภ โดยเฉพาะเจ้าหน้า เป็นบุญญาลาภลาภแรกมันลาภไหน ลาภได้เกิด กันก็มีพ่อกับแม่กับเพิ่นสิทธิ์ คนจะเกิดได้ก็เมื่อมีบิดามารดา เพราะฉะนั้นเธอได้บอกว่าบิดามารดาเป็นพระอรหันต์ เป็นงานนั้นจะนำว่าพระอรหันต์ พ่อแม่เป็นพระอรหันต์ พอหันซ้ายหันขวาหันได้สุดทางหันน้ำโลก ลูกดีกับหันน้ำลูกชั่วกับหันน้ำ ไผว่าขี่กลัวแม่เพิ่นก็ว่าทองคำนี่เรื่องว่า อย่างเพราะเป็นลูก พ่อแม่เปรียบเหมือนพรหม พ่อแม่พรหม พ่อมีเมตตา มีมุทิตามีกรุณามีอุเบกขา ถ้าว่าเมตตาก็คือลูกเป็นอย่างกับเมตตา เมตตาเพราะอย่างเพราะความรัก เปมังจึงเป็นทุกข์ที่สุดในโลก ผู้ใดมีความรักเป็นทุกข์หมด รักในทรัพย์สินเงินทองก็เป็นทุกข์ในทรัพย์สินเงินทอง รักเสียรักขาขาเสียก็เป็นทุกข์ ทุกข์ไปอย่างเพราะหักของเฮา บ้านของของจากของเพิ่นก็เลยบอกว่า ของของใครของใครก็ห่วงของของใครของใครก็ห่วงอย่าไปเอาเขา เพราะฉะนั้นของอย่าไปเอาเนี่ยเพิ่นเลยว่าให้เฮาตั้งอยู่ในพระพุทธเจ้าจึงสอนให้เราท่านทั้งหลาย เข้าถึงคุณพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งอันประเสริฐ เป็นว่าเป็นที่เพิ่งเพราะกำจัดภัยได้จริง พระพุทธเจ้า สามารถกำจัดภัย ภัยในวัฏสงสารนี่ยังไงล่ะภัยเฮา ภัยจากการเกิด เกิดมันภัยเกิดก็เป็นทุกข์ คันว่าอยากทุกข์ก็ยังเกิดเพราะทุกข์จากการเกิดคือการตาย คนคันว่าเกิดก็ว่าตาย เกิดมาแล้วมีภัย ภัยความสิตายก็มีอีกนิดหน่อย ภัยจากการแก่ เอาสู่คนแก่เบิดแก่มือแก่เว้นแก่วันแก่ย่ามแก่ปีแก่เดือน มันจะหน้าแก่มาจนถึงวันนี้ยังได้บวช เดี๋ยวจะล่อ กันอย่างไรล่อให้เขาพ่อบวช คนที่จะอุปสมบทเป็นพระภิกษุในพุทธศาสนาได้ต้องอายุ19 ปีกับ6 เดือน แม้ว่าถึง20มันก็ลดไปเลย ว่า9 เดือนนับเอาในท้อง กับพ่อ20ว่าจะได้19 ปี 6 เดือนบวชได้ แต่ว่ากันตามว่านั้นบวชว่าได้มันก็ครบ บ้านโบราณมันก็เลยว่าคัดเลือกทหารสักวันจังบวช เป็นจังไหนว่าคัดเลือกทหาร เพราะบวชแล้วคันว่าสึกจะเป็นพระหลักอยู่เด้ พอทหารเขาก็เลยยกเว้นพระ พระก็ไปเรียกทหารเหมือนกัน ว่าพวกเขาแก่เขาพ่อเขาแม่มันก็เลยว่ามันครบมันควรพวกง่ายมันควรให้มันครบคักๆเพื่อไปเอาผ้าละทั้งผ้า พระราชาก็ติดทหารเขาก็เอา ก็จังบวช เพราะการบวชจึงเป็นการงดการเว้นการออกจากเจ้าเข้าจากเรือน ตามองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นี่คือภัย ในวัฏสงสารคือภัยจากการเกิด เกิดแล้วก็แก่ แก่เท่าแต่ทั้งหลายแก่ทุกคนจะหนีคนที่ไม่ได้ว่าแก่ แล้วเข้าเจ้าข่อยเกิดมาแก่เลยแก่จนอายุพ่อบวชอายุครบ เพราะคนที่จะบรรพชาเป็นในพุทธศาสนาต้องอายุครบ20 ปีบริบูรณ์ว่าเจ้าหน้าคอนี่ก็ไม่ต้องสงสัย แต่ต้องรอให้มันพ่อเพราะมันเป็นวินัยบัญญัติ พุทธเจ้าบัญญัติไว้ว่าคนสิบวชได้ ต้องอายุครบ20 ปีบริบูรณ์ เมื่อ20 ปีครบแล้ว เหตุยังไงสิบวช เจ้าตัวต้องมีศรัทธาอยู่ด้วย เพราะการบวชคือการไม่ได้บังคับ เข้ากับมีศรัทธาอยู่ตัวเราเองยอมรับเพราะการบวชก็จะบอกว่ามีการบวชทั้งกายและใจ บวชกายก็ไม่ยากเลยบวชกายก็คือเราท่านทั้งหลายบวชด้วยการสมมติ บวชกาย บวชใจก็คือใจเราต้องมีศรัทธาภาษาทะความเชื่อความเลื่อมใสในองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เชื่อว่าการทำครั้งนี้เป็นหน้าที่ของเราท่านทั้งหลายโดยเฉพาะชายไทย พ่อแม่เฮายิ่งดีตั้งแต่เกิดได้แต่ลูกชายดีใจเลยว่าจะเห็นผ้าเหลือง พ่อใหญ่แม่ใหญ่แต่รอเบิ่งผ้าเหลืองลูกเหลืองหลานเพราะอย่างเพราะเป็นการยกระดับ การบวชคือการยกระดับ แรกเขาเป็นคน คนกับเขามีศีลหาเขาเอิ้นมนุษย์เด้ มันจิตโสมนุสสะปฏิลาโภหลวงพ่อยกพระศิวะ จิตที่มนุษย์ควรทำก็คือศีล ศีลทำให้เราเป็นมนุษย์ ถ้าผู้ใดมีศีลหาเป็นมนุษย์ ถ้าผู้มีศีลหาก็เป็นมนุษย์ได้เป็นคน คนหัวมันจริงทุกคนจะมีศีลก็ครบเป็นคนถ้าเรามีสติระลึกได้ว่าเราเป็นฆราวาสญาติโยมเราต้องดูแลตัวเองด้วยศีลห้า แม่นมีบ้างบ่มีบ้างเป็นปกติมันเป็นอนิจจังคือความบ่เทืองแท้แน่นอนของมนุษย์ เจ้าเทียงเลยก็เป็นไปไม่ได้มันก็เลยบอกว่าเราต้องมีสติระลึกได้ว่าเราเป็นฆราวาสญาติโยม เราจะเป็นมนุษย์ที่ประเสริฐได้ต้องเนื้อก็เบียดเบียนไผคือกันเมตตาก็เบียดเบียนเอง คำของแม่นี่ต้องมีปาณาติบาต ต้องมี อธินาทาน ว่าเอาของผู้ใดว่าแม่ของเฮาก็บ่เอา ว่าแม่เกิดเฮาก็บ่เอา ว่าแม่ว่าไม่ได้ตึง ยางไปยางมาหอยเกิดไปไม่ใส่ใส่ไปเลยอะไรทำทาสุสีสุสีเอาไปเลยอันนี้คืออธินาทานว่าเป็นมนุษย์ได้ เพราะใจก็สูงเห็นว่าเขาอยากได้เขาเลยว่า คนมนุษย์คือผู้มีใจสูงว่าเอาของไผ ขันว่าแม่เจ้าของก็เอาว่าแม่ลูกเจ้าของก็เอาว่าแม่เมียเจ้าของก็เอาผัวเจ้าของก็เอา ข้อสาม นี่เขาเรียกว่าหลักประกันครอบครัวที่อบอุ่น เพราะไปล่วงละเมิดลูกไผเมียไผบ่ล่วงละเมิดผัวไผผัวมัน ให้ยึดมั่นในผัวเจ้าของในเมียเจ้าของ บ่พูดปดมดเท็จ มุสาวาท คือว่าตามรู้ตามจริงเป็น คำของมนุษย์ผู้ประเสริฐสุดท้ายก็คือว่าทำให้สติวิปลาสติเลื่อน คือน้ำดองของเมา เขากินเหล้าเข้าปากก็ยากก็มี หมูตัว พอ แต่เห็นเหล้าเข้าปากเลยไม่เป็นยากมันไม่ยังเพราะมันเปลี่ยนสติน้ำเมาจึงทำให้เราขาดสติขาดสติเลยแนว เพราะฉะนั้นการที่เราได้เกิดมาเป็นมนุษย์ เราท่านทั้งหลายจึงมีความแตกต่างกันองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพิ่นก็เลยแบ่งมนุษย์ ออกเป็นสี่จำพวก มีหนึ่ง มนุษย์ที่ประเสริฐเขาเรียกว่ามนุษย์เทโว อย่างเฮาท่านทั้งหลาย จึงเริ่มเป็นมนุษย์เทวดา ว่าอย่างเรามีการบวช การบวชในพุทธศาสนาคืออาศัยปีแข้ง คนบวชคืออาศัยบิณฑบาตเลี้ยงชีพ อยู่แบบเทวดา ว่าได้ไปต้มไปหุงไปหา เห็นว่าแม่ธรณีย่างเขาไปปงยักษ์เพิ่นก็กินแต่ว่าห้องเห็นห้องปงเพิ่น ปงแม่ธรณีเนี่ยยักษ์กินก็กินนะแม่ธรณี นี่เขาเรียกว่ารับบูชา เข้าสิยกระดับเจ้าของจาก คนธรรมดาเป็นมนุษย์เป็นมนุษย์เป็นนาคเป็นนาคเราก็เป็นพระ นี่คือเขาเรียกว่าเป็นมนุษย์เทโว เป็นมนุษย์ผู้เป็นเปรียบเสมือนเทวดา อาศัยญาติโยมญาติโยมก็ให้ทานกับว่าอย่างเพราะเราปฏิบัติดีปฏิบัติชอบปฏิบัติตรงต่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นลูกพระพุทธเจ้า เป็นสากยบุตร บุตรของพระพุทธเจ้า เป็นศาสนาทายาท เป็นผู้รับมรดกขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านี่คือผู้บวช นี่นักบวช เพราะนักบวชจึงเป็นมนุษย์เทโวมนุษย์เปรียบได้กับดังเทวดา ว่าการที่เฮาได้หน้าที่ในพุทธศาสนาหรือศาสนิกแตกต่างกันก็คือ ศาสนิกทำหน้าที่รักษาพุทธศาสนามีไหนมีอุบาสกมีอุบาสิกามีพระ อย่างนี้เฮาสิเข้าไปรักษาวัดว่าพระศาสนา การเข้าไปรักษาวัดว่าพระศาสนาก็ต้องอาศัยศีล พระเฮาอาศัยศีล อาศัยภาวนา อาศัยสมาธิอาศัยปัญญาศีลสมาธิปัญญาสามอย่างนี้เราก็ไปศึกษา ส่วนฆราวาสเนี่ยต้องอาศัยอย่าง ก็ไม่ออกไม่อาศัยทาน แบบทานเลย ต่างกันกับพระพระนี่ก็ไม่ทานเลยเพราะพระนี่เข้าไปแล้วให้วัตถุยางแล้ว นี่เริ่มให้แต่ให้ผมให้เผาตัดเล็บตัดมือตัดเข่าตัดหางไว้วัดปั่นเขาเลย นี่เราก็ หางว่าวัดเข้าใจว่า คือตัดทุกสิ่งทุกอย่างแล้วยกให้ศากยวงศ์เป็นศากยวงศ์เป็นพุทธเจ้า ครั้งพุทธกาลมีองคุลิมาลเป็นต้น พุทธเจ้าตอบพระเจ้าพุทธมาลทำไมต้องบวชให้องคุลิมาลเพราะเขามีศรัทธา เมื่อก่อนเขาจะเป็นองค์อะไรเราไม่รู้ เขาทำชั่วในวงนั้นแต่เขาเกิดในศากยวงศ์เขายังไม่ได้ทำชั่ว ว่าพุทธเจ้าก็ได้บวชให้บวชให้ย้อนหาย้อนครั้งที่พระเจ้าบวชพระพุทธเจ้าเป็นผู้ตัดสินเองแต่ปัจจุบันนี้บ่ได้ สาเหตุที่ไม่ได้ทุกวันนี้ใครที่จะบวชต้องไปตรวจประวัติที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ ไอ้ตรวจประวัติว่ามีประวัติชัวร์ว่าอยู่ในตำรวจคันนี้ก็ได้บวชเลย นี่เสร็จไง เข้าอยู่ตอนนี้ ไม่ได้ตรวจ สาเหตุที่ต้องตรวจเพราะผู้เรามีศรัทธา ว่าใครที่จะบวชเขามีกฎหมายเดี๋ยวนี้เขามีกฎหมายเด้อ ผู้จะบวชต้องไปตรวจประวัติสำหรับเจ้าเขาบวชได้ ว่าการบวชจึงเป็นของยาก ยากทั้งการจัดงานเมื่อนี้เบิดมาหน่อยได้เบิดเมื่อไรตัวเลยเสียงความที่ไล่เที่ยวลงเฟซลงไล่กินต่อกิน เบิดเมื่อเบิดเล่นอย่างคนกินเนี่ย เบิดมาหน่อย ได้เสียดายก็บอกสาเหตุที่ไม่เสียดายเพราะเราจะได้ไปเกิดในศากยวงศ์ เกิดในวงพระพุทธเจ้า ถ้าเกิดแล้วทำชั่วไม่ว่ากัน ว่าคนเกิดตระกูลพงศ์งาก็ดีตระกูลอาเนกก็ดีเขาเรียกว่าตระกูลฆราวาสญาติโยม ว่าแม้ตระกูลศากยวงศ์คือหลวงพ่อเป็นศากยบุตรเป็นศากยวงศ์ เพราะฉะนั้นการเกิดในศากยวงศ์จึงเป็นของยาก ยากตั้งแต่เริ่มต้นเลยยากตั้งแต่การเกิด คนจะเกิดเป็นมนุษย์เกิดเป็นภาษาเท่านั้นที่จะบวช เกิดเป็นผู้หญิงก็ได้บวชเอง ปฏิบัติได้บวชได้แต่บวชใจ แต่บวชกายคือห้ามอะไรเพราะผิดกฎหมายกฎหมายไทยเขาก็ให้บวชได้ฮอดแม่ซี่ แต่ว่าบวชเป็นพระก็ได้เป็นบวชเป็น ภิกษุณีก็ได้ เพราะประเทศไทยถือว่าภิกษุณีมีศีล311พระมีศีล227มันปกครองกันก็ได้ตั้งแต่บรรพบุรุษบรรพกาล เพราะอย่างความมันยิ่งเก่งก็บ่ใช่ เห็นว่านายก มียิ่งเด้ เห็นว่าพยาบาลยังเที่ยยังสอนที่จะมียิ่งเด้ผู้บ่ใช่ที่จะสัว เนี่ยว่า นี่ก็จะได้แยกแยะว่าการแยกแยะความเก่งความขยันสู่ในยิ่งก็ได้ เพราะกฎหมายไทยจึงไม่ยอมรับในเรื่องของการมีภิกษุณีในพุทธศาสนา เพราะฉะนั้นพระเจ้าพระสงฆ์จึงมีศีล227ที่ยกระดับเจ้าหน้าขึ้นเป็นพระสงฆ์ การบวชในประเทศไทยเขาเรียกว่าบวชด้วยการสมมติ การบวชเป็นการสมมติ สมมติแบบไหนสมมติ เพื่อโลกยอมรับในการเป็นศาสนิกในพุทธศาสนา สมมติตามความเชื่อ นี่เราบอกว่าความเชื่ออย่าไปตีเขา เชื่อว่าคือกันเขาหัวมันเล่นกิน กินสมกินหวานต่างกันเชื่อต่างกัน เรื่องของความเชื่อจึงเป็นเรื่องของ ชีวิตและจิตวิญญาณ จากคนตื่นธรรมเขาก็มีคนเชื่อของเขา เขาบ่เชื่อเขาอย่าไปตีเขาเท่านั้น การไปตีเขาปรับผิดกันเลยคนประเทศไทยทำไมถึงวุ่นวายไม่รู้จบไม่รู้สิ้น เพราะไปตีเจ้าเขาก็ตีเจ้าของ ตีแต่เขา คนละคนก็สร้างให้เขาได้เขาด่ากูในเฟซก็อย่าไปเปิดมึงทันตัวมันด่ากูในเฟซกับเฟซมัน เสียก็เสียเงินมันเฟซกูกับเฟซมันให้มันได้อย่างไรวะสนอง นี่เราต้องเข้าใจถึงหลักธรรมดาหรือหลักของธรรมชาติคืออนิจจัง ความบ่เที่ยงของคน เมื่อนี้ซัวมือดีมือซัวมือดีสะสมปะปนกันไป เมื่อเราเห็นโลกอย่างนี้เราจะเข้าใจโลก เข้าใจแล้วเขาจะเป็นมนุษย์อย่างมนุษย์สเทโวเราก็คือสถานะของความเป็นพระ มนุษย์ มนุษย์โส มนุษย์ที่มีศีลห้าคือมนุษย์โดยความเป็นมนุษย์ปกติจังน้องพ่อน้องแม่พี่น้องเฮานี่เขาเรียกว่าเป็นมนุษย์มนุษย์โสมนุษย์ที่มีใจดี ย่ำดีก็ดีย่ำชั่วก็ชั่วย่ำสร้างก็สร้างโดยปกติของมนุษย์ แต่อย่าเป็นมนุษย์สเดรัจฉานโน มนุษย์ที่โลกเขาไม่ต้องการ เพราะอย่างมนุษย์เดรัจฉานก็คือมนุษย์ที่ฆ่าได้แม้แต่บิดามารดา นี่เขาเรียกมนุษย์เดรัจฉาน เป็นปักท้อง เป็นลูกปักทรพี พ่อแม่ว่าอย่างกับพ่อฟังก็เลยลูกทรพีพี่แล้วใครได้นี่ยังพ่อว่ากันได้มนุษย์เดรัจฉานยังพ่อบอกกันได้อยู่เรื่องนั้นเป็นเรื่องในสังคมได้แต่ถ้าเป็นมนุษย์สเปโต ร่างกายเป็นมนุษย์แต่ใจเป็นเปรตนี่นะ ต่ำสุดของความเป็นมนุษย์คือมนุษย์เปรต เปรตก็อย่างเปรตคือคนที่มีความโลภ โลภจากหอดพ่อหอดแม่ผู้ลางคนเสียงพ่อเสียงแม่ญาติพ่อแม่ได้กินจะไปกินแต่ญาติเนี่ย นี่พวกมนุษย์เปรตเด้ ลักสิ่งลักของของเฮียนพ่อเฮียนแม่ไปให้ลูกให้เมีย นี่ก็มนุษย์เปรตเปรตแปลว่าผู้ขอผู้รัก บ้านเขาเนี่ยรักนี่ยังก็เอาไปก็บอก เพราะอะไรเพราะมันเป็นสิ่งที่จะบ่งบอกถึงความโลภ พวกเราคนพ่อแม่ทุกสิตายโลกมันจะเอาให้เอาหน้าของพ่อของแม่เอาไปให้เมีย ถ้าเมียอะไรหนีมันไม่ได้พ่อแม่เลย เงินกับพ่อฝากไปพ่อบาทนี่จะได้เอาให้เมียมัด บัดเมียป้า เขาบอกเงินพ่อบาท อะไรนี้ อ้าวก็เทศเนาะ เทศหน้าฟังก็เทศได้อยู่ก็เทศเนาะถ้าเมียป่าก็เราไม่มาฝากแม่เนาะ ว่าเราจึงต้องแบ่งทรัพย์สมบัติเป็นสองที่สองอย่าง หนึ่ง ใช้หนี้เก่า สองสร้างหนี้ใหม่ สามใส่ปากงูเห่า สี่ทิ้งลงเหว ใส่หนี้เก่าคือให้พ่อให้แม่ ให้เมียหาให้แม่หาแต่ให้เมียหาก็ได้ขึ้นแต่คันให้แม่หาได้ขึ้น เพราะอย่างพอเงินแผ่แพงไปให้ลูก ให้แม่ ให้เมียเบิดเองย่ำเขาป่าย่ำเขากินซื้อรถให้เขาซื้อเงี้ยให้เขาซื้อยังให้เขาเห็นก็ได้เพียงในร่างมือก็อยากนี่ โลกจึงสอนให้เราเข้าใจว่าการกตัญญูกตเวทิตาคุณต่อพ่อต่อแม่เป็นหน้าที่เฮา อย่าถิ่มพ่อถิ่มแม่พุทธศาสนาสอนให้เราเข้าถึงความกตัญญู นี่เขาจะเป็นมนุษย์เปรต มนุษย์เปรตแปลว่ามนุษย์ของ เฮาต้องแบ่งสรรปันส่วนเกิดมาหนึ่งใส่ปากของเฮาที่มันสวกเศร้าสวกแรงสวกมาเนี่ยที่มันด่าจมปุ๋ยจมแปะขึ้นใส่ปากมันจะได้เฮามันจะได้เป่าข้อข้อคู่ จบแบ่งมันครึ่งหนึ่ง ก็สั่นกันว่าคือเรื่องแม่นะเอาแม่แม่100เอาแม่แม่20เอาอย่างเงี้ย60เอาไว้ใส่แต่ของเศร้าเดี๋ยวไปใส่เกินนั้นเด้อ เกินนั้นเขาจะจม เอาเขา60เลย แต่ของกับแม่เอาคนละเศร้า มันยังไม่สว่าง ว่าสั้นหนึ่งห้วย เขาต้องได้มากกว่าคนอื่นไปอย่างแต่ยิ่งก็ได้ติดต่อแม่มึงเลี้ยงหอดมึงใหญ่ได้กูเลี้ยงมึงหอดมึงตายเลยที่บอกโอ้ฟังโอ้ยอยู่ ว่าอย่างนี้กูเอาแม่มันกูอยากมาเลี้ยงกูหอดมึงตายเลย เขามีสิทธิ์เขาว่า มันคือมึงกับสิเป็นพวกเขาเอง พ่อแม่เฮาเลี้ยงโตเฮาได้หอดมึงใหญ่ เมียเลี้ยงเฮาหอดมึงตาย ว่าเราต้องอยู่กับคนที่เรารัก ให้หักกันแย่งกันเอง ก็ไม่มาฟังเทศเราไปให้ที่เราว่าเขาตกหูเลยเขาเอาเลยแล้วแต่มันก็ถึงจะมีคน ว่าเราต้องเข้าใจคำว่าปฏิรูป กิจสมนุสปฏิลาโภเราต้องปฏิรูปทั้งกายใจ เข้าสู่ความบวชก็ต้องทำใจ งดเว้นให้ได้ เพราะอะไรเพราะองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงเป็นผู้มีความรู้มีวิชาความรู้ พระองค์ท่านทรงบัญญัติ วินัยบัญญัติที่พระเจ้าบัญญัติให้เราท่านทั้งหลายได้ศึกษาได้เรียนรู้นี่แหละเขาจึงเรียกว่าการบวช เพราะการบวชจึงเป็นสาธุโขปัปปชา การอุปสมบทจึงเป็นบุญเป็นกุศล เมื่อเป็นบุญเป็นกุศลพี่น้อง ของที่ทั้งหลายมาตุ่มมาโหม มาตุ่มมาโหมย้อนหยังย้อนอยากได้บุญนำเฮา ว่าเฮาสำคัญได้กับว่ามีน้ำมันไม่ได้กินได้หลังว่าไม่ได้กินได้เหล่าเสียง่ายๆเป็นก็ได้ ไม่ได้กินน้ำเพลิน ย้อนมีเฮา เฮาเป็นศูนย์รวมบุญ นี่แหละเขาก็เลยว่ามาหอยมาแขนมาขอบุญขอคุณเฮาจะเอาบุญคุณอย่างไรเพิ่นไป บุญคุณที่เกิดจากเจ้านาคในขณะนี้คือเราได้ตั้งใจ ได้ปลงผมได้ยกพ่อยกแม่ได้พระมาสันได้มาถวายสังฆทานอุทิศให้บรรพบุรุษผู้ย่าตายายพี่น้องของโตผู้หลักผู้ใหญ่ ได้มากินมาทานน้ำเฮา ได้เสียสละทั้งเวลาอันมีคุณมีค่า มาย่อมายกมายกย่องสรรเสริญเฮาให้เฮามีความสุข สุขพยังสุขว่าเฮาสิเข้าสู่บวรพุทธศาสนา
งามอยู่ใสงาม
ใส่ดีกับผู้พมาสิใส่เต็มกระเป๋าดอก
โอ้ยหาหลายๆก็นั่นเนาะ
คอยใส่ไปกินท่านนี่แหละคนมากินมาทานกับเฮากับเพื่อที่เรา
พูด เอางามมาใส่ในงาม
ได้บุญเราจึงเป็นศูนย์รวมบุญ
โอ้ยมันอีหยังก็บ่
ศูนย์รวมบุญของ เราท่านทั้งหลายเพราะฉะนั้นการบรรพชาอุปสมบทจึงเป็นบุญญาลาภ บุญญาลาภคือลาภของมนุษย์ทั้งหลายที่เกิดมาเมื่อเรามีลาภอย่างนี้เราจงตั้งใจให้บุญญาลาภของเรา เกิดผลเป็นกำไรงอกงาม